เสียงอะไรอะ
ไอ้ดำมันงงอ่ะ
ดำงงนะออม
ไอ้ดำมันงง
เรียกใหม่ดิเรียกใหม่ดิ
แบ แบ แบ
ไอ้งง
แบ
พอเหอะพอเหอะไม่ไหวแล้ว ไม่มาแล้วออมเรียกใหม่ดิ
แบ แบ แบแบแบ
เรียกอะไร
นั่น สองตัวโดนโผล่หัวขึ้นมา
ไอ้สีดำนั้นงงเนี่ยตกลงมันใช่พวกเราแน่ไหม
รถมา
เอารถมาหลบดิ
หลบสิ
โอ้โห นี่ต้นอะไรออม เนี่ยใบกำลังแห้งเลยมีไฟแช็กไหม
มีอยู่ในรถเดี๋ยวไปเอาแป๊บ
เฮ้ยพูดเล่นจะไป <laughs> ต้องวิ่งน้ำบานเลย
นู่นแพะอีกตัวหนึ่งนะไอ้ดำนู่นน่ะไปนู่นแล้ว
ไหนไหน เฮ้ยหมา แพะอยู่นี่นี่
แบ
อ๋อมากันแล้วเร็วเรียกเร็ว
แบ
โอ้โห ไง เรียกน้องออมแล้วน้องออมเรียกถูกด้วยมา แตะดูก่อนแตะดูก่อนลูก เฮ้ย ไม่มีอะไรให้ น่ารักจังเลย มาแล้วเรียกดิแม่แม่
มาแล้วแม่มาแล้ว
โอ้โห สลอนเลยเนี่ย ชื่ออะไรกันมั่งเนี่ยถามดิ
ชื่ออะไร
ฮะ
อ้าว
อันนี้ชื่อ
เวรกรรมนึงไงเยี่ยวแตก
ฮะ เฮ้ยจริง
เยี่ยวแตก
มานี่แล้วมานี่แล้ว โอ้โห
อ่ะกินมันยากไปก่อน
กินไม่ได้กินไม่ได้อ้อมเอาออกเขาไม่กิน
เมื่อกี้มันกิน
ไม่กิน เขามีอาหารของเขาอุ้ยอุ้ยออกมาแล้วไม่เอาแล้วลูกรถมา
อุ่นแล้วเริ่มมีเขา
โอ้ตัวนี้สวยมีลายที่หน้าด้วย โอ้โห
แบ
ออมจะเรียกเสียงเขวหมด พอแล้วเดี๋ยวเขาโดนนี่
เข้าไปเลย มาอีกนิดนึงตรงนี้ อย่าไปแย่งจับเขาตรงนี้
เชื่อง เลยจับแค่ถ่ายรูปเฉยๆ
อ่ะ
เดี๋ยวตกใจ
ยิ้มออมยิ้ม ทางนี้ขยับเข้ามาหาเขาสิ อะไรอ่ะ
อ้าวเขาตามด้วย
เขาตามออมอ่ะ
เขาไม่ได้ตาม
พักแถวแล้ว
มานี่เร็ว
อ้าว
ขอมาเข้าแถว
ออกมานี่เฮ้ย เฮ้ย
เขาคืออะไร
ด่าแล้ว เปล่าไม่ได้ว่าอะไรเลยเข้ามาดิ
เขาคืออะไรออม
ไก่เขาร้อง
ไม่
เอาจะออกข้างนอกเหรอ
เอ้ยไม่ไปไม่ได้
กลิ่นเมลอนมั้ง13อะไร เอาอะไร
ออกไปก่อน
ก็นี่ไง
จะเอา
จะได้ไหมเนี่ยปรึกษาอะไรกันเนี่ย
100
10ละ
11หมด
อ่ะ13เอาอะไร13 บาทมันได้แค่นี้กับนี้นี่นั่นแหละ
ออกไป
จะทำเองจะทำเองอ่ะ โดนโกงนาทีเหรอวะ <laughs> ไปหยิบมา
แม่ได้แล้ว
ไหน
น้ำส้มอยู่ข้างบนหนูก็โดนเนี่ยพวก
โห
ไหนดูดิ ได้แล้ว
น้ำส้มเป็นกระป๋องเลย
ละ เนี่ย ไหนวะนี่เล้าไก่เนี่ยไม่เห็นมีไก่สักตัว
เอาไป
หืม มีอ่ะ นู่นอยู่ตรงนู่น
พอได้อย่างนี้แล้วนะลูกนะ เอานิ้วแหย่ลงไปรากลงไป เสร็จแล้วเอาดินใส่ลงมาให้เต็มให้พูนเลยนะครับ เพราะดินของพี่นี้ผสมขุยมะพร้าว ตักเยอะๆครับ เยอะๆ อย่าเพิ่งกด
ตักเยอะๆเลยลูก
อย่าเพิ่งกดนะคะ
ยังไม่ต้องกด
เพราะว่าถ้าทำไปกดไปอ่ะ ดินมันแน่นรากเดินไม่สะดวกต้นไม้ก็โตช้าได้เหมือนกัน ใส่อีกลูกอย่าเพิ่งกดนะคะ เสร็จแล้วดูนี่นะ น้ำมีให้ล้างด้านหลังนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเปื้อนนะลูกนะ ดูนะลูก 2 นิ้วกดพร้อมกันข้างลำต้น โอเคไหม โอเคนะ ลองเติมดินแล้วกดลงดูครับ
เติมดินใหม่น้องออม
โอเค ใส่อีกหน่อยนึง
พี่คะต้นนี้มันจะโตแบบสูงอย่างนี้ไหม
ต้นนี้นะคะ มันจะสูงได้ถึงเมตรครึ่งเลย สูงเท่านี้ แต่มันจะยาว เอ้ย มันจะใหญ่เท่าแค่หางหนู เพราะฉะนั้นพอมันสูงขึ้นจะต้องมีไม้ค้ำยันนิดนึงค่ะ มันจะโค้งงอ
อ๋อ
แต่มันไม่ถึงกับพันไม้เลื้อยเหมือนตำลึงอะไรอย่างนี้หรอกนะคะ แต่ว่าส่วนมากแล้วพอมันโตขึ้นเขาจะตัดแล้วปัก วิธีการเลี้ยงก็ง่ายค่ะ ตัดปักเดี๋ยวรากมันจะออกขึ้นมาเอง มันจะขึ้นเป็นต้น 2ต้น 3ต้น
อ๋อตัดแบบว่าเอาปากไปเงี้ย
ใช่ค่ะ
ปักแช่น้ำหรือว่าแช่ดินอย่างนี้คะ
ในดินก็ได้ค่ะ หรือในน้ำก็ได้
อืม
เพียงแต่ในน้ำต้องระวังมันจะเน่าง่ายนะคะ
อ่า
ถ้าในดินเนี้ยแล้วก็รดน้ำคอยรดน้ำไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้นะคะเป็นตัวทำให้ไข่เค็ม ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นขี้เถ้าแกบ มันเป็นการดูดความชื้นนะคะ ออกจากตัวดินสอพองตัวนี้นะคะ พอเราดินสอพองเนี้ยเราพอกทิ้งไว้มันจะแตกแล้วแยกออก พอเรามาคลุกอันนี้อีกชั้นหนึ่งมันจะทำให้ดินสอพองเนี้ยแห้งแล้วมันจะจับตัวแข็งเป็นก้อนให้ความเค็มอยู่ในกับ ไข่ทำให้ไข่เค็มได้ พี่อธิบายต่อนะ นับจากวันที่ทำไป8วัน เอาไปล้างแล้วไปทอดได้ไข่เค็มทอด นับจากวันที่ทำไป15วันเอาไปล้างแล้วไปต้มได้ไข่เค็มต้มหรือง่ายๆวันนี้คือวันเสาร์เสาร์หน้าก็คือกำหนดระยะเวลาการทอดไข่เค็มทอดเสาร์นู้นก็คือลักษณะกำหนดระยะเวลาไข่เค็มต้ม โอเคไหม
โอเค
เสร็จแล้วนะคะเลือกไข่ขึ้นมา1 ฟองลูก
อ่ะเลือกไข่ลูก เลือกเลย
พี่แนะนำเอาใบอื่นนะลูกนะใบนี้นะคะมันมีรอยบุบนะคะ
อ๋อ
โอเคเราต้องใช้ไข่ที่ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ
เอามองดิมองดี
ใบไหนก็ได้ลูกที่ไม่ใช่ใบนี้เพราะว่าน่าจะเป็นน้องสักคู่เมื่อคนเมื่อกี้ค่ะเขาวางไข่แรงไว้นิดนึง
อ่ะน้องออมเลือกเลยมองหยิบขึ้นมาดูดิมีบุบไหม
ได้เลยลูก ดูลูก
ดูก่อนเช็คไข่
เสร็จแล้วมือหนึ่งที่ว่างอยู่มือหนึ่งถือไข่ให้ถนัดมือเลยลูกอีกมือหนึ่งหยิบดินสอพองขึ้นมาลูก
โอเคไหม หยิบเลยไม่ต้องกลัวเปิด
ไม่เหม็นลูกไม่เหม็นนะดินสอพองแปะลงไปใช่ค่ะหยิบอีกลูก
ค่อยๆแปะนะ แปะทั้งใบอะลูก
ใช่ค่ะนั่นแหละแปะแบบนั้นใช่ค่ะลักษณะการแปะไม่ใช่การทานะลูกนะแปะลงไป แปะจนไม่เห็นเปลือกไข่เลยลูกแปะไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่เห็นเปลือกไข่ ครับไม่ต้องหนามากก็ได้อันนี้แหละกำลังดีนะลูกนะระยะเวลาเท่านั้น นี่พี่แนะนำให้แบบนี้แบมือลูกแบมือนี้ แล้วมือนี้หยิบ ไม่เป็นไรนะคะนี่มันล้างง่ายนะลูกนะดินสอพองไม่เหม็นนะคะ ค่อยๆค่อยๆแปะไปเรื่อยๆดันไปดันไปโดยที่ใช่ไม่ให้เห็นเปลือกไข่อะค่ะ โอเคนะคะ ต้นนี้ทางยาอย่างที่กล่าวไปนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วแมงป่องตะขาบต่อยแล้วก็มีฟกช้ำดำเขียวค่ะเอาใบและต้นนี้มาตำ ผสมกับเหล้าขาวแล้วพอก
เฮ้ยออมดูดีๆ
คุณนะคะคุณค่ะ
ฝั่งไหนที่ยังไม่ได้แปะอ่ะ
ไหนขอพี่ดูหน่อย
อืม
แป๊บหนึ่งตั้งในนี้เลยลูก ค่อยๆนะคะค่อยๆกลิ้งไปค่ะ
กิ้งลูกกิ้ง
ตอนนี้ไม่ให้เห็นดินค่ะพี่ขออนุญาตล้างมือสักครู่นะคะ
ค่ะ
กลิ้งไปเลยไหม
กิ้งไปเลยค่ะ ไม่ให้เห็นดินสอพอง
แก้วแก้วแก้วแน่ แน่เป็นเว้ย
กิ้งลูกกิ้งใช้วิธีการกิ้ง
ตอนนี้เราจะได้ไข่เค็มกินแล้ว
โอ้ยน้องออมจะมีไข่เค็มแล้ว
ได้ไหมคะ นั่นแหละแบบนั้นเลยทีนี้เอากลับไปนะคะไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะตั้งในอุณหภูมิปกติได้เลยนับเวลาให้ครบกำหนดก็พอ เสร็จแล้วไข่เค็มฝีมือน้องนะคะ
เสร็จแล้ว ไข่เค็มน้องออมสิน
ล้างมือด้านหลังได้เลยนะคะ
ไป
ล้างมือ